สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ย PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้เล่นง่ายๆแต่เท่นะครับพี่ปุ้ยมี lick การฝึกเกาผสมกับการดีดนะครับโดยการใช้ pick มาฝากน้องทุกคนนะครับโอเคถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวไปตั้งสายแล้วไปลุยกันเลยครับ ครับผมพี่ปุ้ยตั้งสายเป็น E standard นะครับก็คือสายหนึ่งเสียง E สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E โอเคนะครับ lick นี้นะครับมีคอร์ดอยู่สี่คอร์ดซึ่งพี่ปุ้ยจะ ขึ้นตารางให้นะครับน้องๆก็ฝึกจำนะครับก็คือคอร์ดแรกพี่ปุ้ยจะใช้เป็นคอร์ด C อ่า root อยู่ที่สายห้านะครับเราก็ดีดห้าเส้น คอร์ดต่อมาครับเพิ่มความน่าสนใจขึ้นโดยใช้ E minor เซเว่น อ่าจับแบบนี้ก็ได้หรือบางคนจะจับเส้นเดียวก็ได้ นะครับสายห้าช่องที่สองนี่จะเส้นเดียวก็ได้ คอร์ดต่อมา A minor ต่อมาครับ F major เซเว่น ตอนนี้ root อยู่ที่สายสี่นะครับ โน้ตตัว F อ่าวิธีการนะครับวิธีการฝึกก็คือเราจะนับ ให้มันครบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ประเด็นคือเราจะต้องดีด จังหวะแรก อ่าก็คือหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ แบบนี้นะครับก็คือตรงนี้จะฝึกความแม่นยำในการเกาสายของเรานะครับ เมื่อกี้พี่ปุ้ยนับให้ฟังแล้วนะหนึ่งและสองและสามและสี่และ ฝึกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้หลายคนจะมีความวิตกกังวลบอกว่าถ้าพี่ปุ้ยครับถ้าผมเกาไม่ถูก ลำดับโน้ตตามที่พี่ปุ้ยมันจะกลายเป็นคอร์ด C ไหมหรือมันจะเพราะไหมทีนี้พี่ปุ้ยจะลองสาธิตให้ดูว่าถ้าพี่ปุ้ยนับหนึ่งและสองและสามและสี่แล้วพี่ปุ้ยเกาแบบมั่วเลยไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหน แต่คือจังหวะแรกพี่จะดีดเป็นคอร์ดนะครับอย่างเช่น เห็นไหมครับมันก็ยังฟังเป็นเพลงเลยนะครับก็คือพี่ปุ้ยเล่นหรือจะเล่น ยังไงก็ตามนะครับ ขอให้มันอยู่ในอ่า timing หนึ่งและสองและสามและสี่ไปเรื่อยๆ ต่อให้น้องๆเกาไม่โดนสายไม่เรียงตามลำดับมันก็ยังเพราะอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญคือขอจังหวะแรกให้เป็นลงคอร์ด ที่เหลือน้องๆก็กระจายเลยครับ อาจจะเป็นสายสี่ สาม สอง อ่า สี่ สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สอง หรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่น้องๆจะลองไปเรียงดู มันก็ยังจะได้ความไพเราะเหมือนเดิม บางคนเรียง อย่างนี้ก็ได้ พอเปลี่ยนคอร์ด นะนะครับ ต่อให้เราเรียงยังไงก็ตาม มันก็ยังคงเป็นความไพเราะอยู่ อันนี้ก็คือวิธีการฝึกตีคอร์ดกับการเกาที่น้องๆขอมาหลังไมค์นะครับ ก็คืออยากให้พี่ปุ้ยสอน ถ้าเกิดว่าเกาแล้วบวกกับการตีคอร์ด เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนถนัดใช้ pick เวลาตีคอร์ด strum คอร์ด แต่พอจะไปเกาจะต้องเอา pick มาคาบไว้ <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่พี่ปุ้ยก็คือใช้ใช้ทั้งการอาจใช้ pick ใช้ทั้งการตีคอร์ดและการเกาไปด้วย แล้วก็เล่น หรือก็จะเล่นเกาทุกตัวก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือจะก็ได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็คือขอให้มันอยู่ใน tempo ขอให้มันอยู่ในค่าของตัวโน้ตหนึ่งและสองและสามและสี่ไปเรื่อยๆ ลองไปฝึกกันดูนะครับ คงไม่ยากเกินไป แต่คงจะได้ไอเดียสำหรับแบบฝึกหัดนี้ไม่มากก็น้อย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วอยากเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยแค่คอมเมนต์ขอบคุณกันง่ายๆนะครับข้างล่าง ส่วนใครมีข้อแนะนำติชมหรืออยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน ส่วนสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปนี้ ถ้าอยากติดตามคลิปดีๆอย่างนี้ในสาระในช่องของพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาพี่ปุ้ยอัปเดต ซึ่งอัปเดตบ่อยมากนะครับช่วงนี้น้องๆจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ